สวัสดีครับ ผมช่อง N Movie วันนี้ก็มาอยู่กับซีรีส์ The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่น3และความเดิมจากตอนที่แล้วหลังจากที่พาเมอร์ได้ The White ไปจากอับราฮัมเขาก็ไม่รอช้าเขาได้หยอด The White ลงไปในตาทั้งสองข้างของเขาทันที และเพราะแบบนั้นเขาได้ฟื้นขึ้นมาจากอาการเจ็บปวดของเขา และเขาก็กลับมามีร่างกายที่แข็งแรงอีกครั้ง และส่วนทางด้านอับราฮัมและเฟดในที่สุดเขาก็ได้แร่เงินมา และเขาก็ไม่รอช้าเช่นกัน เขาได้ทำการหลอมมันเพื่อสร้างกล่องขึ้นมาเพื่อขัง The Master เอาไว้ และเขาก็จะนำกล่องที่ขัง The Master เอาไว้ไปฝังเอาไว้ในส่วนลึกของปัตตภีและก็ปิดผนึกมันเอาไว้ตลอดกาลและสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหน และพวกเขาจะสามารถหา The Master เจอหรือไม่ ติดตามต่อได้ที่ช่อง N Movie The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่น3และพอเปิดเรื่องมาเราจะพบกับไอครอดและซังเจดีไซน์ที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขากำลังทำการทดลองโรงงานเลือดของพวกเขา แต่ทว่าไอครอดก็รู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากที่ว่าวิธีการทดลองของซังเจดีไซน์ก็คือเอาหุ่นมาแขวนไว้ไอครอดได้พูดออกมาว่านี่มันบ้าอะไรกัน ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเหลือเกินพวกมันจะต้องดิ้นทุรนทุรายอย่างแน่นอน และทำให้การผลิตช้าลง และเพราะเช่นนั้นไอครอดเลยตัดสินใจจับชายคนหนึ่งที่อยู่ข้างซังเจดีไซน์มาแขวนไว้และก็ปล่อยให้เครื่องนั้นทำงาน เพื่อทดสอบว่าเครื่องนั้นสามารถทำงานได้รวดเร็วตามที่พวกเขาได้คาดการเอาไว้หรือไม่ แต่ทว่าเรื่องทั้งหมดก็ไม่เป็นไปตามที่ซังเจดีไซน์คาดเอาไว้เพราะเนื่องจากที่ว่ามนุษย์มีการดิ้นทุรนทุรายเลยทำให้เครื่องผลิตนั้นช้าลง ไอครอสรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่ว่าการจะนำเลือดออกจากร่างกายของมนุษย์ต้องกินเวลาไป 2 นาที 17 วิ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ซังเจดีไซน์เคยรายงานกับไอครอสออกไปว่าเขาสามารถนำเลือดออกจากร่างกายมนุษย์ภายใน 1 นาที 24 วิ และพอซังเจดีไซน์เห็นไอครอสรู้สึกไม่พอใจ เขาก็รู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก เขาก็ได้พูดกับไอครอสออกไปว่า เขาจะรีบเร่งทำให้เครื่องนี้ทำงานให้เร็วตามที่พูดเอาไว้ และฉากได้ตัดมาทางด้านศูนย์ฟรีดอมหลังจากที่เกิดเหตุการณ์สตรีกอยบุกโจมตีเซ็นทรัลปาร์คเลยทำให้ทุกคนนั้นมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อมาขออาหารและทำการรักษาร่างกาย ส่วนทางด้านกัสก็มาที่นี่เช่นกันเพราะเนื่องจากที่ว่าเอ็งเจลได้รับบาดเจ็บจากการเข้าไปในอุโมงค์เพื่อเคลียร์พวกสตรีกอย แต่ทว่ากัสก็รู้สึกงงกับการรักษาของที่นี่เป็นอย่างมากการที่จะมาขอการรักษาที่นี่ต้องทำการกรอกเอกสารและทำการปั๊มลายนิ้วมือ แต่ทว่ากัสก็ไม่มีทางเลือกเพราะเนื่องจากที่ตอนนี้เอ็งเจลได้รับบาดเจ็บและเขาก็อยากจะให้เอ็งเจลได้รับการรักษา และต่อมากัสก็ได้พูดกับเอ็งเจลออกไปว่าให้เอ็งเจลรอรับการรักษาอยู่ที่นี่เพราะว่าเขาตัดสินใจที่จะกลับไปที่บ้านเพื่อไปหาแม่ของเขา แต่ทว่าแม้ว่าเอ็งเจลจะพยายามพูดเตือนกัสเรื่องของแม่ของเขา แต่กัสก็ไม่ยอมฟังเพราะเนื่องจากที่ว่าเขารักแม่ของเขาเป็นอย่างมาก และฉากได้ตัดมาถึงด้านอับราฮัมพาเมอร์ได้นัดเจอกับพวกเขา และจะมารายงานเรื่องอะไรบางอย่างให้กับพวกเขา แต่ทว่าหลังจากที่พาเมอร์ลงมาจากรถเขาก็รู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากที่ว่าร่างกายของเขากลับมาแข็งแรงอีกครั้ง พาเมอร์ได้พูดกับอับราฮัมออกไปว่าเขาพยายามที่จะให้นักเคมีของเขาทำยาตัวนี้ขึ้นมา แต่ทว่านักเคมีของพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่ทว่านายกลับทำได้ แต่ทว่าอับราฮัมก็ไม่สนใจคำพูดของพาเมอร์เขาได้พูดกับพาเมอร์ออกไปว่า แล้วนายรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรือที่มาจากอียิปต์บ้างแล้วหลังจากที่พาเมอร์ได้ยินคำพูดของอับราฮัมเขาก็ได้ยื่นบัตรผ่านให้กับอับราฮัมออกไป และบัตรผ่านนี้สามารถทำให้อับราฮัมเข้าไปในเขตปลอดภัยของบริษัทสโตนฮาร์ดได้ พาเมอร์ได้พูดออกมาว่า ไซโรสไมเนอร์เขาสั่งให้ฉันห้ามขึ้นเรือของฉันและตอนนี้เขาก็อาศัยอยู่ในเขตความปลอดภัยของบริษัทสโตนฮาร์ดกรุ๊ปและบัตรผ่านพวกนี้มันก็สามารถทำให้พวกนายเข้าไปในเขตความปลอดภัยของบริษัทสโตนฮาร์ดกรุ๊ปได้และฉันก็มั่นใจว่าไซโรสไมเนอร์ต้องรู้อย่างแน่นอนว่าสิ่งของที่มาจากอียิปต์ตอนนี้นั้นอยู่ที่ไหนและจากนั้นพาเมอร์ก็ได้ชวนทั้งสองคนไปที่เขตความปลอดภัยของบริษัทสโตนฮาร์ดกรุ๊ปกับเขาทันทีแต่ทว่าเฟรดก็ตอบกลับมาว่าไม่และเขาก็ได้พูดออกมาว่าเขาจะไปที่นั่นด้วยตัวของเขาเองเพราะเนื่องจากที่ถ้าไปกับพาเมอร์จะต้องเป็นจุดสนใจอย่างแน่นอนแล้วฉากได้ตามมาถึงด้านคุยเลนอับราฮัมได้เอาเรื่องทั้งหมดมาปรึกษากับเขาเขาก็ได้พูดออกมาว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันอาจจะเป็นกับดักอับราฮัมก็ได้พูดออกมาว่าผมรู้ว่าพาเมอร์เป็นคนทรยศแต่ทว่าผมก็เชื่อในความกลัวตายของเขาพาเมอร์คงไม่กล้าที่จะทรยศเราเพราะว่าเขายังอยากจะได้เดอะไวอับราฮัมก็ได้พูดคุยเลนออกไปว่าตอนนี้สิ่งที่เราสงสัยคือมีใครในยุคโบราณไหมที่ให้การสนับสนุนเดอะมาสเตอร์และพอคุยเลนได้ยินคำพูดของอับราฮัมเขาก็ได้พูดออกมาว่าตัวของข้าจะไม่กลับไปเหยียบที่นั่นอีกแล้วอับราฮัมก็สวนกลับไปว่าข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลที่สำคัญมีแค่คุณเท่านั้นที่พวกเขายอมที่จะคุยด้วยและเนื่องจากที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากคุยเลนก็ได้พูดออกมาว่าข้าจะลองเก็บไปคิดดูแล้วหลังจากที่พวกเขาพูดคุยกันจบแล้วอับราฮัมและเฟดก็ตัดสินใจที่จะไปหาไซโรสไมเนอร์เพื่อสืบหาสิ่งของที่อยู่ในเรือต่อไปแล้วฉากได้ตามมาถึงด้านเอฟและดัสหลังจากที่พวกเขาได้กล่องดำมาแล้วพวกเขาก็ไม่รอช้าพวกเขารีบค้นหาเสียงของเดอะมาสเตอร์ที่อยู่ข้างในนั้นทันทีแล้วหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ค้นพบเสียงของเดอะมาสเตอร์ที่อยู่ในกล่องดำแต่ทว่าเสียงนั้นก็มีความรุนแรงเป็นอย่างมากทำให้ข้าวของที่อยู่ในห้องกระจัดกระจายไปจนหมดแต่ทว่าต่อมาดัสก็ทนต่อคลื่นเสียงของเดอะมาสเตอร์ไม่ได้มันทำให้เธอรู้สึกปวดหัวเป็นอย่างมากและจากนั้นเธอก็สลบไป และพอเอฟเห็นท่าไม่ดีเขาจึงตัดสินใจที่จะปิดเสียงของ The Master ที่อยู่ในกล่องดำทันที และจากนั้นเอฟได้ตัดสินใจเข้าไปปลุกเธอ และพอเธอฟื้นขึ้นมาเธอก็ยังรู้สึกปวดหัวเป็นอย่างมาก แต่ทว่าดัสก็พูดออกมาว่าเสียงของ The Master นั้นมันรุนแรงเป็นอย่างมาก บางทีมันอาจจะทำให้พวกสตรีกอยนั้นเป็นอัมพาตเอฟก็ได้ถามกับดัสออกไปว่านี่พวกเราสามารถเอาคลื่นเสียงของ The Master ที่อยู่ในกล่องดำไปใช้กับพวกสตรีกอยได้เลยใช่ไหม เธอก็ตอบมาทันทีว่าใช่ แต่ทว่าตอนนี้เธอรู้สึกไม่ดีและก็รู้สึกปวดหัวเป็นอย่างมาก เธอเลยตัดสินใจที่จะไปนอนพัก และฉากได้ตัดมาถึงด้านอับราฮัมและเฟดในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเขตปลอดภัยของบริษัทสโตนฮาร์ดกรุ๊ปและด้วยบัตรผ่านของพวกเขาเลยทำให้พวกเขาสามารถเข้าไปข้างในได้ แล้วหลังจากที่พวกเขาทั้งสองเข้ามาข้างใน พวกเขาก็ต้องพบว่าใครก็ตามที่ได้อยู่ที่นี่จะมีความสะดวกสบายเป็นอย่างมาก เป็นสวรรค์ของพวกมนุษย์ในช่วงเวลาแบบนี้ และต่อมาพวกเขาก็ตัดสินใจมาหาไซโรสไมเนอร์และพอพวกเขาได้เห็นชายคนนั้น เขาก็ใช้ปืนขู่ชายคนนั้น และก็ถามเรื่องสินค้าที่อยู่ในเรือ และด้วยความกลัวตายไซโรสไมเนอร์เลยยอมที่จะบอกเรื่องทั้งหมดกับพวกเขา และยอมที่จะพาพวกเขาไปดูสินค้าที่ถูกส่งมาจากอียิปต์และฉากได้ตัดมาถึงด้านกัสหลังจากที่เขากลับมาที่บ้าน เขาก็ไม่พบแม่ของเขาเลยแม้แต่น้อย แต่ทว่าเขาก็ตัดสินใจที่จะทำความสะอาดและเก็บกวาดที่นี่อีกครั้ง และฉากได้ตัดมาถึงด้านควีเลนควีเลนได้มุ่งหน้ามาหาสามผู้เฒ่า และพอสามผู้เฒ่าได้เห็นเขา พวกเขาก็พูดออกมาว่า ครั้งล่าสุดที่เจ้าได้ออกไปจากวิหารแห่งนี้ พวกข้าก็ตัดสินใจแล้วว่าพวกข้าจะไม่ให้เจ้ากลับมาที่นี่อีกควีเลนก็พูดออกมาทันทีเลยว่า หลายอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว และที่ข้ามาที่นี่ เพราะว่าข้ามีคำถาม และมันอาจจะเป็นคำเตือนให้กับพวกเจ้า เมื่อ2-3วันที่แล้ว The Master ได้ทำการนำสินค้าจากอียิปต์มาที่นี่ที่นิวยอร์กแห่งนี้ผ่านทางเรือ ในคัมภีร์ลูเมนได้เล่าขานเอาไว้ว่าเมื่อ 3,000 ปีก่อนชาวอียิปต์ได้ฝังหนึ่งในพวกเจ้าไว้ในโลงหินมันเป็นไปได้หรือไม่ที่ในสินค้านั้นจะเป็นหนึ่งในพวกเจ้า และพอสามผู้เฒ่าได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบมาทันทีเลยว่ามีความเป็นไปได้ควีแลนก็พูดสวนกลับไปทันทีเลยว่างั้นบางที The Master อาจจะสร้างพันธมิตรกันหนึ่งในสิ่งมีชีวิตโบราณแบบพวกเจ้า พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ และนั่นมันก็หมายความว่าสิ่งมีชีวิตโบราณตัวนั้นมันต้องการที่จะออกห่างจากพวกเจ้าและไปร่วมมือกับ The Master แต่ทว่าสิ่งมีชีวิตโบราณตัวนั้นก็โชคร้ายหน่อยที่ว่าตอนนี้อับราฮัมกำลังเก็บรวบรวมวัตถุโบราณในคัมภีร์เดออกซิโดลูเมนและหนึ่งในพวกเจ้าที่ไปร่วมมือกับ The Master ก็ไม่จำเป็นสำหรับพวกเขาเพราะเป้าหมายของพวกเขาก็คือ The Master สามผู้เฒ่าก็พูดกับควีแลนออกไปทันทีเลยว่าพวกข้าไม่ไว้ใจอับราฮัมเซตะเคียนควีแลนก็พูดใส่สามผู้เฒ่าไปอีกว่างั้นตัวข้าก็ขอให้พวกเจ้านั้นตายไวๆแล้วจากนั้นเขาก็เดินออกไปและในตอนนั้นสามผู้เฒ่าก็ได้เรียกควีแลนเอาไว้และเขาก็ได้พูดกับควีแลนออกไปว่าเขายอมที่จะทำตามคำพูดของควีแลนแล้วควีแลนก็หันกลับมาและเขาก็พูดออกมาว่างั้นเย็นวันนี้ข้าจะกลับมาพร้อมกับคำแนะนำและก่อนที่จะจากไปควีแลนก็ทิ้งคำพูดเอาไว้ว่าโชคยังดีของพวกเจ้าที่สมาชิกกลุ่มปัจจุบันของข้ายอมที่จะทำข้อตกลงกับพวกที่น่ารังเกียจอย่างพวกเจ้าแล้วจากนั้นควีแลนก็เดินจากไปแล้วฉากได้ตามมาทางด้านเอฟและดัสเอฟได้ทำอาหารมาให้กับเธอแล้วจากนั้นเขาก็ได้พูดกับเธอออกไปว่าถ้าไม่มีเธอเขาคงทำเรื่องนี้ไม่ได้แต่ทว่าหลังจากที่ดัสได้ยินคำพูดของเขาก็ทำให้เธอรู้สึกดีเป็นอย่างมากดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนจะเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันแล้วและฉากได้ตามมาทางด้านแองเจิลหลังจากที่เขากลับมาจากหาหมอเขาก็กลับมาที่บ้านของกัสแต่ทว่าหลังจากที่เขากลับมาเขาก็ไม่พบกับกัสเขาเลยตัดสินใจที่จะกินยาและก็นอนพักทันทีแล้วฉากได้ตามมาทางด้านอับราฮัมเขาได้มุ่งหน้ามาถึงที่โรงงานแห่งหนึ่งของพาเมอร์แต่ทว่าหลังจากที่เขาเข้ามาเขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเพราะสิ่งที่พวกเขาได้เห็นก็ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นโรงงานเลือดหรือก็คือโรงงานฟาร์มมนุษย์อับราฮัมรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเขาได้ตบหน้าชายที่พาเขามาที่นี่และเขาก็ได้พูดออกมาว่าทั้งที่นายรู้แบบนี้แต่นายก็ยังทำงานให้กับพวกมันชายคนนั้นก็ตอบอับราฮัมกลับมาว่าจะทำยังไงได้ก็ฉันอยากจะมีชีวิตรอดและเราก็แพ้ให้กับพวกมันมาตั้งนานแล้วและต่อมาพวกเขาก็ตัดสินใจตามหาสิ่งที่เขาค้นหาต่อและสุดท้ายพวกเขาก็พบมันแต่ทว่าตอนนี้ไอครอสกำลังจะขนกล่องใบนั้นออกจากที่นี่ไปแล้วจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากยิงใส่กันเลยทำให้ไอครอสรู้ตัวว่าตอนนี้อับราฮัมเซตะเคียนได้บุกมาที่นี่แล้วแต่ทว่าไอครอสก็ไม่สนใจอับราฮัมเซตะเคียนเลยแม้แต่น้อยเขาได้พูดกับซังเจดีไซน์ออกไปว่ากล่องใบนี้สำคัญเกินกว่าที่จะมาเสียเวลาอยู่ที่นี่และฉากได้ตามมาทางด้านแองเจิลในขณะที่เขากำลังหลับอยู่นานอยู่ดีก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นแองเจิลก็คิดว่ากัสนั้นกลับมาแล้วแต่ทว่าพอเขาลืมตาขึ้นมาสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาก็คือแม่ของกัสที่อยู่ในสภาพที่เป็นสตรีกอยและมันก็กำลังจะโจมตีแองเจิลแต่ทว่าในตอนนั้นกัสก็ได้กลับมาที่นี่พอดีและเขาก็ได้เห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าเขาเขาจึงจำเป็นต้องตัดสินใจว่าตอนนี้เขาจะช่วยแองเจิลหรือไม่และคำตอบของเขาก็คือเขาตัดสินใจที่จะช่วยแองเจิลและตัดสินใจที่จะยิงแม่ของตัวเองกัสรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำเป็นอย่างมากและพอแองเจิลได้เห็นแบบนั้นเขาก็พูดออกมาว่าขอโท แต่ทว่ากัสก็ไม่ได้โกรธแองเจิลเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะช่วยแองเจิลเอาไว้และก็ตัดสินใจที่จะฆ่าแม่ของตัวเองแล้วหลังจากที่คุยกันนั้นสักพักพวกเขาทั้งสองคนก็ตัดสินใจที่จะออกจากบ้านหลังนี้และไปอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ไกลจากเมืองแห่งนี้แล้วฉากได้ตัดมาถึงด้านเอฟและดัสดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนก็เริ่มที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันแล้วแล้วหลังจากนั้นดัสก็ได้ทำการอ่อยเอฟและเอฟก็ไม่สามารถที่จะคุมอารมณ์ของตัวเองได้เลยทำให้ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ต่อกันและฉากได้ตัดมาถึงด้านไอครอดเคลลี่ได้เดินเข้ามาหาเขาเคลลี่ได้พูดกับเขาออกไปว่ากองกำลังของเราได้แพร่กระจายออกไปตามที่คุณบอกแล้วเคลลี่ได้พูดออกมาอีกว่าเรากำลังตามหาสิ่งที่คุณตามหาคุณเชื่อจริงๆใช่ไหมว่าพวกเขาอยู่ใกล้ๆนี่พวกโบราณไอครอดก็พูดออกมาทันทีเลยว่าฉันเชื่อก็เพราะว่าฉันเห็นบริวารของพวกมันออกมาล่าอาหารไปให้พวกมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้แล้วจากนั้นไอครอดก็ได้สั่งให้เคลลี่สั่งลูกๆของเธอให้สะกดรอยตามพวกมันไปและก็มุ่งหน้าไปยังรังของพวกโบราณแล้วฉากได้ตัดมาถึงด้านอับราฮัมเขาได้มาพบกับพาเมอร์และเขาก็ได้บอกกับพาเมอร์ออกไปว่าเราเสียโอกาสไปเพราะเนื่องจากที่พวกมันได้หนีไปและก็ขนกล่องใบนั้นไปด้วยอับราฮัมก็ได้บอกให้พาเมอร์ตามหาพวกมันและก็สืบให้ได้ว่าข้างในกล่องนั้นมีอะไรอยู่กันแน่และฉากได้ตัดมาถึงด้านควีแลนด์เขาได้มุ่งหน้ามาหาสามผู้เฒ่าและเขาก็ได้พูดออกไปว่าแล้วตอนนี้พวกเจ้าพร้อมที่จะทำตามที่ข้าบอกแล้วหรือยังแต่ทว่าในตอนนั้นก็กลับเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นเพราะมีฝูงสตรีกอยจำนวนมากบุกเข้ามาที่นี่และคนที่นำฝูงก็คือไอครอดแล้วจากนั้นเดอะมาสเตอร์ก็เข้าควบคุมร่างของไอครอดและเขาก็พูดกับควีแลนออกไปว่าเหมาะเหลือเกินที่เจ้าอยู่ที่นี่และเขาก็ได้หันไปพูดกับสามผู้เฒ่าต่อว่าและพวกเจ้าแทนที่พวกเจ้าจะเป็นเดอะมาสเตอร์ของโลกใบนี้หรือเป็นกษัตริย์หรือเป็นจักรพรรดิหรือเป็นแม้กระทั่งพระเจ้าแต่พวกเจ้ากลับทำตัวเหมือนรูปปั้นและอยู่ที่นี่แต่ทว่าข้าจะเดินหน้าต่อไปแล้วจากนั้นไอครอดก็ได้กดระเบิดที่เขาเอามาด้วยและก็ให้ฝูงสตรีกอยคอยถ่วงเวลาเพื่อไม่ให้พวกโบราณและก็ควีแลนด์หนีออกไปจากที่นี่ได้และแผนการของเดอะมาสเตอร์นั้นก็คือเขาจะระเบิดที่นี่และก็ฝังที่นี่ไปพร้อมๆกับพวกโบราณไอครอดได้วางกระเป๋าระเบิดเอาไว้และหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นและหลังจากนี้ควีแลนด์และพวกโบราณจะมีชีวิตรอดหรือไม่และสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไง The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่น3